สวัสดีค่ะ พบกับแม่น้องนะคะ บ้านของนัทวันนี้แม่น้องจะชวนน้องๆและเพื่อนๆนะคะ มาทำลาบแมงกะพรุนนะคะ แมงกะพรุนเนี่ยนอกจากจะเอามาลวกจิ้มนะคะ หรือว่ายำแล้วนะคะ วันนี้เราจะ เอามาทำลาบนะคะ แมงกะพรุนนะคะ หลังจากที่ซื้อจากตลาดแล้ว เราก็จะเอามาล้างแล้วก็ ชิมดูนะคะ ถ้าเค็มนะคะ ให้แช่น้ำอีกสองคืนนะคะ โดยแต่ละคืนก็ต้องมีการเปลี่ยนน้ำนะคะ หลังจากผ่านสองคืนไปแล้วก็เอามาล้าง แล้วก็ชิมดูอีกที แมงกะพรุนก็จะจืดนะคะ เราก็จะเอามาทำอาหารนะคะ ลาบแมงกะพรุนวันนี้เราจะใช้แมงกะพรุนที่แช่น้ำและสะเด็ดน้ำแล้วนะคะ ห้าร้อยกรัมนะคะ ผักชีต้นหอมและผักชีฝรั่งนะคะ หั่นประมาณหนึ่งเซนหนึ่งถ้วยขนาดนี้นะคะ หอมแขกหรือ หอมหัวใหญ่ก็ได้นะคะหนึ่งหัว ซอยลักษณะแบบนี้นะคะ ข้าวคั่วสองช้อนโต๊ะ พริกป่นนะคะสองช้อนชา น้ำยำนะคะ วันนี้แม่น้องผสมมาแล้วนะคะ ใช้มะนาวสองช้อนโต๊ะ น้ำปลาที่ไม่เค็มนะคะสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายขาวหนึ่งช้อนชา ผงปรุงรสหมูนะคะ ครึ่งช้อนชา รวนแมงกะพรุนให้สุกก่อนค่ะ
เขามีของมา ลำแต่ก็ใส่กี่อ่ะ ไปใส่เกียร์ตี เอาเอาเอาออกมาทิ้ง แล้วค่อยเอาวางที่เดิมยกมาหมดนั่นเลยแล้วก็เอาไปปลูกที่เดิม นั่นนั้นเป็นไงก็
แมงกะพรุนตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำลาบกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชิมกันค่ะ นี่นะคะ ลาบแมงกะพรุนนะคะ คล้ายๆลาบอีสานนะคะ อร่อยค่ะ ลาบแมงกะพรุนนะคะ เนื้อแมงกะพรุนก็กรุบกรุบกรอบๆนะคะ สามารถทานเป็นกับแกล้มหรือว่าจะทานคู่กับข้าวหุงสุกก็ได้นะคะ ยังไงน้องๆเพื่อนๆก็ลองนำสูตรที่แม่น้องแนะนำนะคะ ไปลองทำดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ขอช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องบ้านของนัทเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ